ผมเชื่อว่าคงจะมีคำถามอย่างแน่นอนว่าข้อตกลงยกเว้นวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวระหว่างจีนกับไทยที่เพิ่งจะลงนามกันไม่กี่วันก่อนหน้านี้ จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยได้มากแค่ไหน บทความชิ้นหนึ่งที่ผมพบใน Global Times สื่อทางการของจีนเมื่อวันก่อน ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีได้ระดับหนึ่งครับ Global Times บอกว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของจีน และรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยคุณปานปรีเนี่ยประกาศข้อตกลงนี้อย่างเป็นทางการ สื่อออนไลน์ของจีนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนี่คึกคักขึ้นมาทันทีเลยครับ Global Times อ้างรายงานของ Ctrip ซึ่งเป็นเอเจนซี่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนว่าการค้นหา keyword เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเพิ่มขึ้นถึง 7 เท่าเลยนะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่มีการประกาศข้อตกลงนี้ และที่น่าสนใจก็คือว่าการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบินที่จะมาเมืองไทย ที่พักในประเทศไทยโรงแรมพักเกสต์เฮาส์ทั้งหลายนะครับเพิ่มขึ้น 6 เท่าโอ้โหแสดงว่าก็มีความสนใจมากขึ้นทันทีเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Ctrip บอกว่าการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่จะเห็นคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับปรากฏว่า booking ของคนจีนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงนั้น เพิ่มขึ้นถึง 13 เท่าจากปีที่แล้วนะครับ แล้วข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่า 44% ของคนจีนที่จะมาเนี่ยมาเป็นครอบครัวครับมีเด็กเล็กมาด้วย และที่น่าสนใจพอๆกันก็คือว่า 33% เนี่ยจะเป็นคนหนุ่มสาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอายุ 30 ต้นๆนะครับแต่ว่าที่เป็นที่น่าสังเกตมากก็คือว่า Ctrip บอกว่าช่วงนี้มันเริ่มมีแนวโน้มของการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่แล้วก็คือการท่องเที่ยวโดยคนจีนหนุ่มสาวที่มาเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับมากันเพื่อที่จะมาเที่ยวอย่างจริงจังอย่างเชิงลึกเลยนะครับก็ใช้คำว่า in-depth travel ก็คือไม่ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ popular ที่คนทั่วๆไปเที่ยวแต่ไปเที่ยวที่เฉพาะที่คิดว่ามีความน่าสนใจ และแน่นอนครับ Ctrip บอกว่าที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้พร้อมจะใช้จ่ายเงินเต็มที่ในการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและก็กินอาหารไทย <laughs> นี่คงเป็นข่าวดีอย่างมากเลยนะครับ และเป็นข้อมูลที่ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือว่า Hashtag ที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงวีซ่าฟรีระหว่างจีนกับไทยนี้ที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าซินล่างไว้ปัวซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มคล้ายๆกับ X หรือว่า Twitter นี่แหละครับของจีนนะครับปรากฏว่ามีการเข้าไปดูถึง 95 ล้านครั้ง นี่เป็นตัวเลขเมื่อผ่านมาแล้ว 2-3 วันแล้วนะครับลองนึกดูว่าจนถึงขณะนี้จะมีคนเข้าไปดูมากน้อยแค่ไหนครับทั้งหมดนี้ก็คงบอกแล้วว่าเป็นข่าวดีสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับหลังจากที่ซบเซากันมาหลายปีแต่ก็หมายความว่าเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับกองทัพนักท่องเที่ยวจีนจากนี้ไปครับ